ครูไหวใจร้าย ตอนที่สิบสาม หญ้าแพรก ดอกมะเขือ ระหว่างที่ครูไหวยังสลบสลายไม่ได้สติสมปดี หลังการผ่าตัดครั้งสำคัญโดยฝีมือหมออารี ลูกศิษย์ตัวเล็กๆของครูไหวก็รู้สึกว่า โรงเรียนดรุณรักไม่เป็นโรงเรียนเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป เพราะขาดครูคนสำคัญที่สุด บรรยากาศต่างๆก็เปลี่ยนแปลงเกือบหมด เริ่มด้วยเสียงรัวระฆังที่แสนจะไม่ชวนฟัง ไม่ระทึกใจเลย ฝีมือครูแสวงซึ่งศิษย์จอมแก่นบางคนให้สมญาว่า ครูวอร์ด เพราะครูแสวงเข้าสอนทีไรก็ต้องนั่งหาวอร์ดเกือบทั้งชั่วโมง ทำให้นักเรียนพากันสงสัยว่า ครูแสวงคงอดนอนทุกคืนเป็นแน่ แต่ทำไมต้องอดนอน ไม่มีใครรู้ เด็กหลายคนคาดการณ์ว่า ภรรยาครูแสวง แม่ค้าผลไม้ในตลาดซึ่งคนในอำเภอกิ่งจันแดงเรียกว่า แม่ลิ้นจี่ คือต้นเหตุที่ทำให้ครูแสวงอดนอน ครูแสวงดื่มเหล้าเก่ง เห็นได้จากการที่ครูแสวงชอบไปนั่งที่ร้านอาโก ไม่ค่อยยอมกลับบ้านในตอนเย็น บางทีก็นอนเคเก้อยู่บนม้านั่งตัวยาวในร้านนั่นเอง ยิ่งกว่านั้น ครูแสวงยังเคยเมาเหล้าชนิดที่นอนหงายผลึงอยู่ริมถนนหลวง ร้อนถึงแม่ลิ้นจี่ต้องมาลากเอาตัวกลับบ้าน มีลูกชายเล็กๆสี่คน ของครูแสวงช่วยลาก แม่ลิ้นจี่ต้องตื่นแต่เช้ามืด ไปรับผลไม้ใส่เข่งจากพ่อค้ารายใหญ่มาขายในตลาด จึงปลุกสามีให้ลุกขึ้นไปช่วยแบกช่วยหามเข่งผลไม้อันแสนหนักอึ้งเหล่านั้น ครูแสวงอดนอนมาตั้งแต่เมื่อคืน เพราะเวลาเมาเหล้าแล้วหลับไปนั้น จะเรียกว่านอนเต็มอิ่มไม่ได้ ต้องตื่นตั้งแต่ก่อนไก่โห่อย่างนี้ ก็เลยต้องนั่งหาวอดวอดทุกวัน ครูไหวไม่ค่อยพูดจากับครูแสวง เพราะพูดกันไม่รู้เรื่อง ครูไหวเกลียดกลิ่นเหล้าเหม็นซึ่งที่ระเหยออกจากปากครูแสวง ยกเว้นเวลาที่จำเป็นจะต้องพูด ครูสายชนยิ่งแย่ใหญ่ นอกจากใจดีแล้ว ยังยิ้มไม่หยุด แต่ไม่ใส่ใจการสอนนักเรียนเลย ครูสายชนเอาแต่ดูนาฬิกาข้อมืออยู่เรื่อย ราวกับเป็นของใหม่ ความจริงเป็นนาฬิกาเก่าคร่ำ เคยเป็นสมบัติของแม่ครูสายชนมาก่อนด้วยซ้ำ แต่ครูสายชนชอบดูเวลา เพราะอยากให้หมดชั่วโมงเร็วๆ จะได้กลับบ้านผลัดเสื้อผ้า ออกไปเที่ยวกับคู่รักในเมือง เด็กๆยังอายุน้อย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงไม่มีใครสนใจฟังครูสอน โรงเรียนขาดระเบียบ มีแต่คนคุยกันเอะอะอึกกระทึก เด็กๆวิ่งเล่นตามระเบียงโรงเรียนในเวลาที่ควรจะนั่งเรียน เสียงหัวเราะคิกคัก ตะโกนโหวกเวก ดังขึ้นเป็นระยะในห้องเรียน ทั้งต่อหน้าและลับหลังครู ชีวิตอิสระและห่างสายตาครูไหวใจร้ายเช่นนี้ ทุกคนน่าจะชอบ แต่ก็แปลก เด็กๆกลับไม่ชอบ เพียงไม่กี่วันที่ได้สนุกและซุกซนกันเต็มที่ ใครอยากทำอะไรก็ทำตามใจชอบ ใครนึกอยากหัวเราะก็ปล่อยก๊ากออกมาตามสบาย ไม่ต้องกลัวถูกตีหรือถูกลงโทษ ทว่า ทุกคนกลับคิดถึงครูไหวและกฎระเบียบอันเข้มงวดกวดขัน เมื่อไม่มีครูไหวใจร้ายเสียแล้ว โรงเรียนดรุณรักก็หมดความหมายไปเลย เด็กเกียจคร้านเหม่อลอย เด็กขยันไม่มีสมาธิจะเรียนหนังสือ หลายคนจับกลุ่มกันอย่างเหงาหงอย หลังจากที่ได้แสดงฤทธิเดชกันเต็มที่ เด็กๆรู้สึกว่าเหนื่อยพอแล้ว เบื่อที่สุด และอยากกลับเข้าสู่ระเบียบวินัยร้อยแปดของครูไหวตามเดิม เมื่อขาดครูไหว ครูคนอื่นๆก็ทำหน้าที่แทนได้ไม่เหมือน การลงโทษกลายเป็นเรื่องล้อเล่น ไม่ขึงขัง ไม่มีรสชาติ และไม่ทำให้หวาดกลัวหรือตื่นเต้น เด็กๆจึงยิ่งคิดถึงครูไหวจนสุดจะอดกลั้น เด็กชายกาดผู้มีร่างกายล่ำสัน ผิวเนื้อดำเมี่ยม ขับให้ในตาขาวยิ่งขาวเด่น และฟันก็ขาวเป็นเงาวาวรับกับหน้าตา เนื้อตัวเป็นมันย่องด้วยเหงื่อตลอดวัน ดูเหมือนว่ากำลังคิดถึงครูไหวจนน้ำตาร่วง ทั้งๆที่เคยถูกครูไหวลงโทษบ่อยกว่าเพื่อน กาดนั่งซึมอยู่ที่บันไดโรงเรียนขั้นบนสุด มีเพื่อนผู้ชายรุ่นเดียวกันนั่งลดหลั่นตามขั้นบันได ทุกคนมองออกไปทางหน้าโรงเรียนซึ่งมีเสาธงสูง ธงชาติโบกสะบัดพลิ้วตามลม กลิ่นดอกไม้ชนิดต่างๆที่นายแม้นปลูกไว้เพื่อเอาใจครูไหว หอมโชยมาตลอดเวลา น้ำตาของกาดไหลร่วงตามร่องแก้ม เขารีบยกมือปาดทิ้ง เพราะเกรงเพื่อนๆจะเห็น พ่อเราบอกว่าอาการแกหนักมาก บุญส่ง ลูกชายของนายแม้นพานโรง พูดเสียงเศร้าๆ อย่าพูดคำว่าแก ครูไหวห้าม เกื้อกูลหันไปเตือน เขานั่งพิงราวบันไดห่างออกไปเล็กน้อย บุญส่งนั่งอยู่สูงกว่าที่เขานั่งสองขั้น พ่อบอกว่าอาการของครูไหวหนักมาก สงสัยว่าจะ บุญส่งใช้คำพูดใหม่เพื่อเอาใจครูไหวที่มองไม่เห็นตัว หมออารีก็ไม่รับรอง พ่อนายพูดอย่างนั้นจริงหรือว่าเกื้อ กาดถามเกื้อกูล เกื้อกูลหลบตาเพื่อน เสก้มหน้ามองพื้นไม้สะอาดของขั้นบันได พ่อของเขาพูดกับแม่ยิ่งกว่านี้เสียอีก แต่เขาไม่อยากนำคำพูดของพ่อมาพูดต่อ เขารู้ว่า หมอต้องไม่ปากโป้ง หรือที่เรียกกันว่า ต้องรักษาจรรยาแพทย์ สิ่งที่พ่อบอกแม่ของเขานั้น ก็พูดกันในห้องของพ่อแม่ เขาต่างหากที่แอบฟัง เกื้อกูลเป็นเด็กมีความคิด จึงไม่ชอบนำเรื่องในบ้านออกเปิดเผยให้คนนอกบ้านรู้ ไม่ว่าเรื่องใด เด็กผู้ชายทุกคนในกลุ่มต่างหน้าเสีย การนิ่งของเกื้อกูลคือสิ่งบอกเหตุร้าย พ่อเราจะไปเยี่ยมครูไหวคืนนี้ แต่ต้องให้เสร็จงานก่อน กาดพูดอีก พ่อนายจะขึ้นปล้นบ้านใครล่ะ ระวีถาม เสมือนหนึ่งงานอาชีพของเสือเก่งเป็นสิ่งที่ทุกคนในอำเภอกิ่งจันแดงยอมรับกันทั่วไป อย่าปล้นบ้านพ่อเราอีกก็แล้วกัน หนที่แล้ว พ่อเราเกือบหมดตัวแน่ พนม ลูกชายกำนันผวนซึ่งเพิ่งถูกโจรขึ้นปล้นบ้านไม่นานมานี้ พูดเสียงอ่อย มองกาดอย่างขอร้อง พ่อเราไม่ได้ปล้นบ้านพ่อนายนะ พ่อเราไม่ปล้นคนในอำเภอนี้หรอก กาดพูดอย่างภูมิใจ ว่าแต่จะทำยังไง เรื่องอะไร ทำยังไง สมชายลูกของจ่าช่วงกับแม่สะอางถามอย่างงงๆ เพราะกาดพูดเรื่องอื่นต่อ ก็เรื่องไม่มีครูไหวน่าซีโวย เราเรียนไม่รู้เรื่องเลย กาดตอบ นายก็ไม่ค่อยจะเรียนอยู่แล้วนี่หว่า เกื้อกูลตำหนิเพื่อนตรงๆ ต่อไปนี้เราจะเรียนละ ถ้าสมมุติว่าครูไหวหาย แล้วครูไหวกลับมาสอนพวกเราอีก เราสาบานว่าจะตั้งใจเรียน จะไม่ซุกซนเกเรให้ครูไหวเหนื่อยอีกหรอก กาดพูดด้วยขึงขัง สาบานก่อน นายต้องสาบานเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราไม่เชื่อ แล้วเทวดาก็จะไม่บันดาลให้ครูไหวหาย สมชายทำหน้าขึงขัง กาดยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว และพูดเสียงดังฟังชัดว่า เทวดาครับ ถ้าช่วยให้ครูไหวใจร้ายหายป่วยหนนี้ ผมสาบานว่าจะตั้งใจเรียน จะไม่ซน เอ๋ย ขอซนนิดเดียวเท่านั้น แน่นอนเลยครับ ถ้าผมพูดไม่จริง ขอให้ผมเดินไปนี่ธรณีสูบ เด็กคนอื่นๆ มองดูกาดด้วยความเลื่อมใส ทุกคนพอใจ แต่ก็เศร้าไปด้วยพร้อมกัน เพราะไม่รู้ว่า ขนาดกาดสาบานเคร่งครัดอย่างนี้ ทั้งเป็นสิ่งซึ่งกาดทำได้ยากลำบากที่สุดในโลก ครูไหวจะหายดีพอมาสอนได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลังจากพักเที่ยงแล้ว โรงเรียนเงียบอย่างประหลาด เด็กๆเดินไปมาอย่างเหงาๆ บางคนจับคู่กับเพื่อนสนิท นั่งอยู่ตามโคนต้นไม้บ้าง แถวสวนดอกไม้บ้าง มีนายแม้นนั่งยองๆ สูบบุหรี่ใบจากพ่นควันฉุย แต่ท่าทางไม่สบายใจ มือข้างหนึ่งจับด้ามไม้กวาดทางมะพร้าวอย่างเหม่อลอย อยู่ไม่ห่างเด็กๆนัก นายแม้นคิดถึงครูไหวจนพูดไม่ถูก เรื่องที่ภรรยานำมาเล่าหลังจากไปเยี่ยมครูไหว ได้พบแต่หมออารีกับนางพยาบาลอยู่หน้าห้องคนป่วย แต่ไม่ได้เห็นครูไหว หมออารีบอกว่า อาการยังหนัก ยังไม่รู้สึกตัว และห้ามเยี่ยม ทำให้นายแม้นวิตกมาก ดอกดาวกระจายบานแชล่ม สีเหลืองสดสะพรั่งไหวระริกเมื่อลมโชยผ่าน ดอกไม้ชนิดนี้ปลูกง่ายและหาชมได้ไม่ยาก แต่ครูไหวก็รัก รักดอกไม้ทุกชนิดที่ดูแลง่าย นายแม้นรู้ใจครูเก่าแก่ของเขาดี จึงหาเฉพาะดอกไม้หาง่ายมาปลูกไว้ที่โรงเรียน เพื่อให้ครูไหวได้ชื่นชม พุทธรักษาชูช่อดอกสีแดง สีชมพู สีนวล สีเหลือง และสีเหลืองประจุดแดง สลับกับดอกธรรมรักษาสีแสดรูปร่างคล้ายนกกำลังจะบิน ถ้าดอกบานเต็มที่ก็เหมือนนกกางปีกบิน ทั้งสองชนิดนี้มีก้านยาวค่อนข้างสูง นายแม้นจึงปลูกไว้ทางด้านหลังแปลงดอกไม้ นอกจากนั้นเขายังหาเมล็ดทานตะวันมาเพาะ เวลานี้ทานตะวันบานเต็มที่แล้ว กลีบดอกสีเหลือง เจิดจ้าอยู่รอบเกสรรูปกลมโตสีน้ำตาลแก่ มองดูเหมือนหมอนใบเล็กนุ่มๆ เวลาผึ้งชอนเกสรของดอกทานตะวัน นายแม้นคิดว่า มันคงรู้สึกเหมือนคนที่ได้นั่งลงบนที่นอนนุ่มๆกลมๆ หงอนไก่สีแดงและสีเหลืองสลับกันเป็นทิวแถว รูปร่างของดอกไม้นี้คล้ายหงอนไก่จริงๆ ครูไหวเคยขอแบ่งเมล็ดไปเพาะเองที่บ้าน นายแม้นตามไปดูและเห็นว่า ดอกหงอนไก่ของครูไหวขนาดเล็กกว่าของโรงเรียน ส่วนดอกกุหลาบของครูไหวนั้นดูไม่ได้เอาเลยทีเดียว ครูไหวปล่อยให้หนอนและแมลงเล็กๆมากินเลี้ยงในดอกกุหลาบตามสบาย ครั้นนายแม้นทำท่าจะหยิบหนอนตัวอ้วนจนพุงกาง ถ้าหนอนมีส่วนที่เป็นพุง ครูไหวก็จะร้องห้ามเสียงหลง แม้น อย่านะ อย่าบี้มัน บาปกรรม ครูปล่อยอย่างงี้ ดอกกุหลาบก็หมดกันสิครับ นายแม้นชี้แจง ช่างเถอะ แม้น ถึงอย่างไรมันก็เป็นดอกกุหลาบ จะเป็นอื่นไปไม่ได้หรอก เป็นดอกกุหลาบแล้วก็ต้องสวย ครูไหวให้เหตุผล นายแม้นจำต้องยอมจำนน ได้แต่เฝ้ามองดูดอกกุหลาบรูปร่างเบี้ยวบูดจากการถูกหนอนและแมลงแทะจนพรุนทุกกลีบ แล้วไม่เห็นด้วยกับครูไหว นายแม้นคิดถึงครูไหวซึ่งเป็นคนแบบนี้แล้วน้ำตาคลอ เด็กหญิงกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆร่องผัก เด็กในโรงเรียนนี้ เคยถูกครูไหวจับเข้าแถว เดินเรียงหนึ่งออกจากห้องเรียนไปทำสวนครัวทุกวัน ครูไหวบอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีและเด็กๆจะได้รู้จักปลูกผักไว้กินเอง แต่นายแม้นรู้ดีกว่านั้น นายแม้นรู้ว่า ที่ครูไหวให้นักเรียนปลูกผักกินเอง ก็เพื่อสอนให้รู้จักประหยัด ต่อไปภายหน้าจะได้ไม่คิดแต่จะซื้อของคนอื่นกิน ถ้ามีที่ดิน ครูไหวก็อยากให้ปลูกผักหรือพืชที่กินได้ แล้วครูไหวยังจะได้ใช้โอกาสนี้สอนเด็กๆเรื่องชีววิทยาและธรรมชาติวิทยาไปด้วย เด็กหญิงกลุ่มนี้ เป็นเจ้าของแปลงผักกาดต้นอวบเขียวปลูกเอง ทั้งต้นหอม ดอกกะหล่ำ กะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว แตงกวา มะเขือเทศ มะเขือยาว และมะเขือเปราะ ซึ่งออกผลดกดื่น ก็เป็นผลผลิตจากฝีมือและแรงงานของเด็กกลุ่มนี้ เด็กกลุ่มอื่นๆต่างมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินกลุ่มละส่วน ผักต่างๆงามไสว มีป้ายกระดาษเสียบด้วยกิ่งไผ่เล็กๆ เขียนชื่อชั้นประถมต่างๆ ซึ่งเป็นเจ้าของบริเวณแปลงผัก ช่วยให้รู้ว่าของใครอยู่ตรงไหน ผักที่เด็กๆปลูกเองหวานอร่อยเป็นพิเศษสำหรับคนปลูกเสมอ เมื่อวาน อาหารกลางวันที่โรงเรียนมีแตงกวาผัดหมูใส่ไข่ ไข่ได้จากบ้านนายแสนที่ทำสวนผลไม้เล็กๆน้อยๆพอประทังชีวิต มีลูกชายเรียนอยู่ที่นี่ ชื่อสวง ชื่อนี้ครูไหวเป็นคนตั้งให้ เพราะนายแสนกับภรรยามาขอให้ตั้งชื่อลูกชายคนโตเมื่อตอนเขาเกิดใหม่ๆ ครูไหวบอกว่า ใช้ตัวอักษรชื่อพ่อกับแม่ของเด็กมารวมกัน แม่ของสวงชื่อรวง แต่เจ้าตัวเติมคำต่อท้ายอีกคำเป็น รวงทอง สวง เป็นคำนาม แปลว่า ฟ้า สวรรค์ และเทวดา ถ้าเป็นคำกริยา แปลว่า เส้น บูชาหรือบนบาน ถ้าคำว่า สวงเสก็แปลว่าบูชาเหมือนกัน แต่ฉันว่า ชื่อสวงคำเดียวได้ความหมายเป็นมงคลดีแล้ว เธอว่าอย่างไร ครูไหวเคยถามนายแสนกับแม่รวงทอง เมื่อตั้งชื่อให้ลูกชายของคนทั้งสองตามคำขอร้อง นายแสนกับแม่รวงทองคิดว่า เป็นชื่อมงคลต่อเด็กจริง เพราะสวงโตขึ้นเป็นเด็กเลี้ยงง่าย แข็งแรง เรียนดี ค่อนข้างเงียบขรึม นิสัยถ่อมตัวเล็กน้อยเหมือนพ่อของเขานั่นเอง นายแสนกับแม่รวงทองก็นั่งคิดถึงครูไหวอยู่ที่สวนผลไม้เช่นกัน คนทั้งสองไปเยี่ยมครูไหวที่โรงพยาบาลมาแล้ว ไม่ได้เห็นตัวผู้ป่วย จึงกลับมาด้วยความหนักใจและเป็นทุกข์ เด็กหญิงในกลุ่มที่นั่งอยู่ใกล้ร่องผัก มีท่าทางเหม่อลอยไปตามกัน แม้แต่นารี ซึ่งตามปกติเป็นคนร่าเริง วันนี้ก็เงียบผิดธรรมดา ครูไหวจะตายไหมเธอ มัลลิกามาดโพล่งขึ้น ทำลายความเงียบ เอาอีกแล้ว ชอบแช่งครูไหวเสียจริงๆ อย่าพูดคำว่าตายสิ มาลัยเอตโร ฉันคิดถึงครูไหวจัง นารีรีบพูดเพื่อไม่ให้เพื่อนสองคนทะเลาะกัน เธอว่า อย่างพวกเรานี่ จะไปเยี่ยมครูไหวได้ไหม ก็ไม่เห็นมีใครห้ามนี่ พ่อแม่ของพวกเราก็ไปกันแล้ว ถึงไม่ได้เห็นหน้าครูไหว ขอเห็นแค่ห้องที่ครูไหวนอนอยู่ก็ยังดี นลินีพูด ยายจุ๊บแน่ ที่บ้านเธอมีดอกไม้สวยๆ ขอมั่งสิ เอาไปให้ครูไหวกันนะ มัลลิกามาศหันไปบอกนารี ได้ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ สำหรับครูไหวแล้ว พ่อแม่ฉันไม่เคยหวงหรอก นารีตอบ เราไปถามพวกผู้ชายดีกว่า เผื่อเขาจะไปด้วย ถ้าครูไหวเกิดฟื้นขึ้นมาเห็นพวกเราไปกันเยอะๆ อาจจะหายเร็วก็ได้นะ มัลลิกามาศออกความเห็น ม่วยพูดถูก ครูไหวคงดีใจแน่ๆเลย นารีเห็นด้วย เมื่อถามพวกนักเรียนชาย ทุกคนบอกว่าอยากไปด้วยพร้อมๆกัน จึงตกลงว่าบ่ายวันนี้ หลังโรงเรียนเลิกแล้ว จะออกจากโรงเรียนและไปเยี่ยมครูไหวที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอกิ่งจันแดง เราจะเอาดอกไม้ที่บ้านยายจุ๊บไปเยี่ยมครูไหว ยายจุ๊บบอกว่าพ่อแม่เขาไม่หวง ถ้าให้ครูไหว มัลลิกามาศบอกเพื่อนเพื่อนผู้ชาย เอ จะดีเหรอ ไปตัดดอกไม้ของนายตำรวจใหญ่น่ะ คุณนายเคยบอกแม่เราว่า ชอบปลูกดอกไม้สวยๆไว้หน้าบ้าน เพราะครูไหวสอนว่า คนเดินผ่านไปมาจะได้อาศัยชม ช่วยให้อำเภอของเราดูสวยงามสดชื่น ถ้าตัดดอกไม้ของคุณนายหมด แล้วคนเดินผ่านไปมาแถวนั้น ก็ไม่มีอะไรชมกันสิ ศักดาให้เหตุผล จริงด้วย สมชายคล้อยตามเพื่อนรักของเขา คนอื่นๆคิดดูแล้วก็เห็นด้วย นิ่งกันไปนาน เพราะไม่รู้จะเอาอะไรไปเยี่ยมครูไหวดี จนในที่สุดเกื้อกูลก็พูดขึ้นว่า เวลาเราไหว้ครู เราบูชาครูด้วยหญ้าแพรกกับดอกมะเขือ เอาหญ้าแพรกกับดอกมะเขือไปฝากครูไหวไม่ดีเหรอ ทุกคนเห็นพ้องทันที ต่างคิดว่าเกื้อกูลฉลาดและช่างคิด เด็กๆจึงแยกย้ายกันออกเก็บหญ้าแพรก ทุกคนรู้จักหญ้าแพรกที่งอกงามและแตกใบสะพรั่งอยู่บนดินเป็นอย่างดี เพราะเคยเก็บมาแล้วในวันไหว้ครู ส่วนดอกมะเขือซึ่งอยู่ในสวนครัว รอไว้เก็บตอนเลิกเรียนก็ได้ มิฉะนั้นจะเหี่ยวเสียก่อน ทุกคนกระวนกระวายรอเวลาจะได้ยินเสียงระฆังบอกเวลาโรงเรียนเลิก เมื่อถึงเวลาแล้ว ต่างก็เด็ดดอกมะเขือมามัดช่อรวมกับหญ้าแพรกที่หาเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยง เด็กๆถือช่อหญ้าแพรก และดอกมะเขือสีม่วงแก่คนละช่อ ภาพเด็กๆในชุดเครื่องแบบนักเรียน มือหนึ่งหิ้วกระเป๋าหนังสือ อีกมือถือช่อหญ้าแพรกกับดอกมะเขือ เดินตามกันไปริมถนนหลวง เป็นจุดสะดุดตาชาวอำเภอกิ่งจันแดงอย่างยิ่ง แต่ไม่มีใครต้องเอ่ยถามว่าจะไปไหน ทุกคนรู้คำตอบดีอยู่แล้ว ในหัวใจของทุกคน ต่างครุ่นคิดถึงอาการป่วยของครูไหวใจร้าย